อาโนเวชั่น
อโน
โนเวชั่น
เวชั่ นคุณกำลังอยู่กับสุดยอดรายการแห่งนวัตกรรมสุดล้ำที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ
ใช่แล้วล่ะครับผมและน่วัตกรรมที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลนะครับ
นี
อันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทน
ครับ
เป็นพลังงานสะอาดที่ดึงพลังจากดวงอาทิตย์ลงมาสู่พวกเรา และกำลังจะเข้ามาใกล้เรามากขึ้นครับผม
โซลาร์เซลล์
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอโซลาร์เซลล์จริงเหรอโอ้โหเราก็นึกว่าอะไรมันจะล้ำอะไรขนาดนั้นดึงพลังจากดวงอาทิตย์ก็ต้องโซลาร์เซลล์สิครับโอ้โหถ้าโซลาร์เซลล์นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะพี่
โซลาร์เซลล์ครับ ครับ
เขารู้กันไปทั่วโลกแล้วแอฟริกาใต้ไซปัสเขามีโซลาร์เซลล์กันหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้
ดูถูกด้วย
แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าอะไรจะเจ๋งเลยนะพี่นะมันก็เทอะทะด้วยเอาไปติดบนหลังคาบ้านเราเนี่ยติดเยอะแยะบ้านเราจะกลายเป็นยานอวกาศเสียทัศนียภาพครับ
โอ้ยใส่เป็นชุดเลยเอางี้ครับเดี๋ยวผมขอให้คุณชิงๆแล้วคุณผู้ชมเนี่ยลืมภาพโซลาร์เซลล์ที่เคยเห็นไปให้หมดก่อนเลยครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยโซลาร์เซลล์นะครับเขาปลอมตัวเข้ามาอยู่ใกล้ชิดเรามากขึ้น
แน่
บางทีนะครับอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีโซลาร์เซลล์อยู่ใกล้ๆเรา
เดี๋ยวพี่
ครับ
อันนี้โซลาร์เซลล์หรือสัมภเวสีครับผม ฟังพี่แล้วผมขนลุกแล้วเนี่ยอะไรกันแน่
ไม่ใช่อย่างนั้นคือโซลาร์เซลล์ตอนนี้มาใกล้ตัวเรามากขึ้นแล้วครับเพราะว่ามันทั้งเล็กลงนะครับแล้วก็สามารถมีความสวยงามที่สำคัญนะครับมีหลากหลายสีสันสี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 เต็มไปหมดเลย
ครับ สวยงาม เฮ้ยนี่โซลาร์เซลล์หรือกระจกติดโบสถ์ครับผม
อ้าวคล้ายๆกัน
อ๋อเหรอ
อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับแต่ว่าใช้งานได้แล้วก็ช่วยในการประหยัดพลังงานได้ด้วยเชื่อไหม
ไม่เชื่อพี่โอ้ย
ไม่เชื่อไปดูสิครับเดี๋ยวผมส่งคุณจริงๆ
ฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูให้เห็นกับตาครับ
ได้ไปเหรอที่ไหนพี่
พระนครศรีอยุธยาไปเลยไปดูเลย
โอ้ ไปไงอ่ะ
จังหวะไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้ เฮ้ย มาถึงแล้วครับผมพิกัดที่พี่ก้องบอกว่าที่นี่แหละที่มีโซลาร์เซลล์อัจฉริยะที่เป็นกระจกด้วยโอ้โหส่งมาที่ไหนเนี่ยร้อนก็ร้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอาคารต้องสงสัยอาคารหนึ่งครับ จะเป็นที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะไปสำรวจใกล้ๆกันดีกว่าที่นี่หรือเปล่าที่มีกระจกที่เป็นโซลาร์เซลล์แบบที่พี่ก้องบอกโอ้โหร้อนเนี่ยถ้าไม่ใช่ที่นี่นี่ไม่ไปที่ไหนแล้วนะนี่ทำไมไม่มาเอง
อย่างที่เราพอจะทราบกันนะครับ ว่าเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งทำหน้าที่แปลงพลังงานแสงหรือโฟตอน เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง ซึ่งเริ่มมีการคิดค้นกันตั้งแต่คริสตศักราช 1938 โน่น และพัฒนามาเรื่อยๆ เพื่อให้สามารถใช้งานได้จริงตามบ้านเรือนต่างๆ และปัจจุบันก็เป็นที่นิยมอย่างมาก ก็เพราะว่าโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานสะอาด ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นอีกหนทางที่จะช่วย save เชื้อเพลิงได้อีกด้วย ส่วนโซลาร์เซลล์รูปแบบใหม่ที่พี่ก้องบอกว่าเป็นกระจกสวยงามเลยทีเดียว เราคงต้องไปพิสูจน์พร้อมกัน ตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชม
จ๊ะเอ๋
โอ้ย
มาทำอะไรเนี่ย
โอ้โหจ้าเอ๋ตกใจหมดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โห พี่ชายผมส่งมาบอกว่าที่นี่มีกระจกวิเศษนะพี่ กระจกที่สามารถเป็นโซลาร์เซลล์ได้
อ๋อคุณมาถูกที่แล้วครับก็นี่แหละครับข้างบนที่คุณเห็นเนี่ย
Yes! จริงเหรอพี่
ครับคือกระจกที่ผลิตไฟฟ้าได้นะครับ
กระจกที่ผลิตไฟฟ้าได้
ตัวนี้เนี่ยเกิดมาจากปตท.มีโครงการที่จะเปิดปั๊มน้ำมันตรงสาขาชัยพฤกษ์นะครับ
ครับ
ตรงปั๊มน้ำมันเราเนี่ยเราอยากให้คนที่มาใช้บริการรับรู้ได้เลยว่าปั๊มน้ำมันเราใช้แผงโซลาร์เซลล์มีเป็นปั๊มที่อนุรักษ์พลังงานนะครับทีนี้ถ้าใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบทั่วไปเนี่ยมันก็จะไม่สื่อใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องวาง on top ของหลังคาอีกทีคนเข้ามาก็ไม่รู้
ครับ อืม
ถ้าจะรู้ก็ต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมครับเราก็เลยคิดค้นลองดูว่ามีโซลาร์เซลล์ตัวไหนบ้างที่สามารถตอบโจทย์นี้จากการสืบค้นข้อมูลก็พบว่ามีใช้ที่แถบยุโรปนะครับเราเรียกว่า
อือฮึ อืม
BIPV Building Integrated Photovoltaic
อือฮึ อ๋อ
แต่ของเขาเนี่ยเป็นแผงลักษณะนี้แหละแต่ใสอย่างเดียว
ครับ ใสอย่างเดียว
ใสอย่างเดียวแล้วก็ของเขาเนี่ยไม่ได้กรองรังสีไม่ได้กรองอุณหภูมิ
อ๋อ
เพราะบ้านเขาเป็นเมืองหนาวใช่ไหมครับเขาต้องการความร้อนกับต้องการแสงแดดเข้ามาในอาคารเราก็เลยคิดค้นโครงสร้าง
ครับ อืม
ปรับเปลี่ยน material นิดหน่อยเพื่อให้เหมาะสำหรับใช้งานในเมืองไทย
ครับ อ
นะคืรับแผ่นตัวนี้เนี่ยสามารถกรองรังสี
ม
UV ได้มากกว่า 99% นะครับกรองรังสีอัลตราอินฟราเรดได้มากกว่า
ครับ
50% กรองอุณหภูมิได้มากกว่า 9% จะสังเกตว่ายืนในนี้จะเย็นกว่ายืนข้างนอกนะครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่โรงคั่วกาแฟอเมซอนนะครับ
อะฮะ ครับผม
ธีมของเขาก็จะเป็นสีเขียวก็สังเกตว่าตัว
อืม
Colorful PV เนี่ยจะเป็นสีเขียว
อ้าว โอ๊ยจริงๆด้วย
ครับ
เป็นสีเขียวแสดงว่ามีหลายสี
ใช่แล้วแต่เลยครับ
มีจริงเหรอ
จะทำให้เป็นลักษณะที่เคยเข้าไปโบสถ์ของเมืองนอกหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าบอกว่าพี่เอากระจกโบสถ์มาทำ
ผมทำให้เป็นสีสันแบบนั้นได้
<chuckles> อ๋อ
ครับ
พี่พัฒนาให้มันมีสี
ใช่
สามารถตกแต่งให้มันสวยงามได้ด้วย
ครับลักษณะแบบโมเสกเลยครับ
นี่ไงแบบที่พี่ก้องบอกผมมาเลยไงโอ้โฮอยากเห็นนะพี่
ครับไปดูกัน
ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่ศูนย์วิจัยปตท.ครับ
ครับ ไปไงครับพี่
ก็แวบไปเลยไหมครับ
ว้าไปไงครับพี่
1 2 3
ไอ้โอ้โฮยังกับหนังการ์ตูนเลยครับพี่ก้องครับผม
ครับ
เรามาที่ไหนกันล่ะครับพี่เล้งครับ
ก็หายตัวมาที่นี่ครับ
ครับ เฮ้ย โอ้โห
ครับ
โอ้ย
สายรุ้งไหมครับ
โอ้โห
โอ้โห ต้องบอกว่าตะลึงตะลึงตะลึงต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 ึงเลยครับคุณผู้ชม เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นโซลาร์เซลล์ที่งดงามขนาดนี้ นี่มันหลังคาบ้านหรือว่าดิสโกเทกกันแน่ครับเนี่ยล้ำจริงๆเลย Colorful PV ประกอบด้วยทั้งหมด 5 ชั้น คล้ายๆกับแซนด์วิชแฮมชีสครับ มีชั้นนอกสุด 2 ชั้นซึ่งเป็นกระจก แต่ไม่ใช่กระจกธรรมดานะ นี่คือกระจกนิรภัย แข็งแกร่งทนทาน และทนความร้อนเป็นพิเศษซะด้วย ถัดเข้ามาเป็นกาวยาง และตรงนี้แหละที่แปลกแตกต่าง เพราะว่าเป็นกาวยางชนิดพิเศษ แบบว่าสามารถผสมสีเข้าไปได้ จะแดง จะเหลือง จะฟ้า จะเขียว ผสมได้ทุกสี สวยงามจริงๆเลย ส่วนชั้นในสุดที่เป็นชั้นที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือเซลล์ของโซลาร์เซลล์ซึ่งตัวนี้แหละที่สามารถเก็บพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้ได้ จากนั้นระบบก็จะเชื่อมต่อและลำเลียงพลังงานที่ได้มา เข้ามาที่เครื่องสำรองไฟขนาดใหญ่นี้ จากนั้นพลังงานทั้งหมดก็สามารถดึงมาใช้ตอนไหนก็ได้ สบายใจเย็นเจี๊ยบ
แล้วพี่ทำยังไงให้กาวยางมันกลายเป็นสีสันแบบนี้ได้ครับพี่
ตรงนี้จะเป็นสูตรก็คือผสมสารเคมีเข้าไปก็จะทำให้เกิดสี
แล้วพอเป็นสีแบบนี้แล้วนี่มันทำให้คุณภาพหรืออะไรมันลดลงหรือเปล่าครับพี่
ไม่ครับไม่ครับก็ผลิตไฟฟ้าได้เท่าเดิมเลย
เหรอโอ้โหสุดยอดสวยอะเก๋ไก๋มากเลยอยากขึ้นไปเห็นแบบว่าใกล้ๆอะ
ครับ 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 ได้ครับเดี๋ยว
ไปยังไงดีพี่
จะวับหรือจะปีน
ว้าวอีกเหรอ
ได้วับก็ได้
เอาว้าวก็ได้1 2 3
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้โหพี่เรามาที่ไหนกันเนี่ยครับโอ้โห
ก็
มีหมวกด้วย
ครับก็อยู่ที่อาคาร EL ครับเป็น
ครับผม
จุดที่ติดตั้ง Colorful PV นะครับ
โอ้ ยนี่เราขึ้นมาอยู่บนกันแล้วโอ้โห
ใช่ครับ ก็จะเห็นว่ามีหลากสีนะครับ
สุดยอดเลยครับพี่เป็นแบบหลังคาจริงๆจังๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ดูดิ
ครับก็กันฝนได้จริงครับ สังเกตว่ายังเห็นหยดน้ำอยู่เลย
ฝนเพิ่งตกหมาดๆเลยโอ้โห
ครับใช่ครับ
โอ้โหพี่ก้องครับคุณผู้ชมครับเห็นใกล้ๆจะๆตาแบบนี้สวยงามตระการตามากอยากจะหยิบมาให้คุณผู้ชมดูจังเลยว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับผม
นี่แหละครับ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละครับ
โอ้พี่ไปหยิบมาเลยเหรอ
มีขนาดย่อให้ดูครับใช่ครับ
จริงเหรอโอ้โห นี่
ครับ
โหเนี่ยขอดูหน่อยได้ไหมพี่
ได้เลยได้เลย
อ๋อนี่เอง
ครับ
ดูฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
โอ
อยากรู้ว่าเซลล์ผลิตไฟฟ้าเป็นยังไงใช่ไหมครับก็นี่เลยครับ
้ ครับ เฮ้ย
จับได้เลย
อ๋อที่พี่บอกว่าเป็นกระจกทาไปนี่กระจกชั้นนอกนี่บางแค่นี้เองนะฮะ
จริงๆจะต้องมีแผ่นกาวยางนะครับแต่ไม่ได้เอามานะครับเพราะว่าจะได้โชว์ได้ว่าตัวเซลล์ผลิตไฟฟ้าจริงๆเป็นยังไงนะครับ
ใช่ใช่ฮะ อือฮะ อ๋อนี่ครับผม
นี่คือตัวเซลล์ผลิตไฟฟ้านี่
ครับ เจ้าตัวนี้แหละก็คือตรงกลางที่ใช้
ตัวแค่นี้เองอ่ะ
ผลิตไฟฟ้าให้เราแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟ้ฟ้า
โอ โหดูครับพี่ก้องครับ
ครับ
นี่ฮะนี่คือกระจก2ชิ้นที่ประกบทับกันอยู่
ครับ
โดยที่ตรงกลางคือกาวยาง
ครับ
ซึ่งกาวยางเป็นตัวทำให้เกิดสีโอ้โห
ครับ ใช่
นี่เห็นกันแบบจะๆโอ้โห
คุณชิงครับผมมีอะไรจะอวดครับ
ครับ นี่
อ่า
ยังอวดไม่พออีกเหรอพี่
ยังครับ
โอ้โหไงครับ
ก็ตัวแผง Colorful PV เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะครับ
อ้าวก็แน่นอนสิครับพี่ล้ำซะขนาดนี้โอ้โห
ครับ เป็นที่แรกของโลกนะที่
ฮะ
ทำให้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยชนิด BIPV มีสีสันสามารถกรองรังสี UV
อ๋อยุโรปเขาเป็นที่แรกที่เป็นต้นตำรับก็จริงแต่สีแบบเนี้ยไม่มีใครเขาทำ
ครับ ไม่ครับ
มีบ้านเรา
ครับ
ก็คือพี่นี่แหละที่ทำ
ครับก็
เจ้าแรกของโลก
ใช่ครับ
เจ้าแรกของโลกโอ้โหสุดยอดเลยฮะ
นักวิจัยไทยครับ
โอ้โหไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะเก่งด้วย สุดยอดจับมือหน่อยพี่
ทุก ครับ
การใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล พวกน้ำมันปิโตรเลียมปิโตรเคมีเนี่ยก็มีการรณรงค์โดยเฉพาะต่างประเทศให้มีการใช้น้อยลงก็มาใช้เรื่องพลังงานหมุนเวียนนั้นการมีโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะเป็นการช่วยอย่างมากช่วย ที่จะลดมลภาวะที่เกิดจากการปลดปล่อยจากการเผาไหม้พวกฟอสซิลนะครับมีการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนให้เรื่องการติดตั้งใช้งานในอาคารหรือก็มีการซื้อขายอะไรพวกนี้สามารถทำได้สะดวกแล้วก็ไม่เป็นภาระกับผู้บริโภคมากก็จะส่งเสริมให้มีการใช้งานเยอะขึ้นก็จะมีประโยชน์กับประเทศมากขึ้น
และนี่แหละครับ อาโนเวชั่น Colorful PV ต่อไปนี้หลังคาบ้านเราก็จะเป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาดได้ ช่วยลดโลกร้อน save ค่าใช้จ่าย แถมได้หลังคาบ้านที่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ล้ำไหมล่ะ โอ้โห ถ้าล้ำขนาดนี้รับคะแนนจากพวกเราไปเต็มๆเลย อาโนเวชั่น ช่วงต่อไปพบกับนวัตกรรมเอาใจคุณแม่บ้าน โดยเฉพาะกับการแก้ปัญหาเรื่องของการตากผ้า ที่แม้จะมีเนื้อที่แค่ไหน ก็สามารถจัดการได้ง่ายสบายมือ อย่าพลาดชม สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
อาโนเวชั่น